สวัสดีครับผมวันนี้ผมเอาแอปไอแปลงร่างนะผมแปลงร่างมาไรเดอร์นะผมนะมาไรเดอร์คาบุโตะนะผมนะ มาเล่นให้ดูนะผมนะนี่นะโหลดได้ใน Play Store เลยนะผมนะมีใน Play Store นะพิมพ์ไปเข็มขัดมาไรเดอร์นะผมแล้วก็เดี๋ยวก็มีคาบุโตะมานะผมก็พิมพ์คาบุโตะไปเลยก็ได้นะผมนะนี่ นะตัวเขาจะมีมันก็จะมีคาบุโตะนะผมนะคาบุโตะนะ แล้วก็กาแท็กนะผมนะมีกาแท็กนะ แล้วก็มีเดอะบีนะผมนะเดอะบีนะ ไอ้นี่ชื่ออะไรไม่รู้อะนะจำไม่ได้เป็นแมลงปออะนะ ไอ้นี่ชาซอฟปะชาซอฟไอ้ที่มันเป็นป่องอะที่ว่ามันเป็น worm นะผมนะ ไอ้นี่คีคอปเปอร์สักอย่างกับอะไรฮับเปอร์เปอร์มี2ตัวนะผมมีตัวสีถ้าไม่ผิด ตัวสีเทาๆนะจะไม่ผิดนะเทาๆกับขีดตัวเขียวๆนะนี่นะนี่มีตัวนี้ตัวนึงนะมันไม่ใช่เทาๆนี่มันสีอะไรไม่รู้เนี่ยนะสีน้ำตาลนะเข้มปะไม่รู้อะนะ นี่ก็ดาคาบุโตะนะผมนะ แล้วก็มีไอ้เดอร์ที่มาจากเดอะบูวี่นะผมนะก็ไอ้ตัวด้วงสีเงินเงินเงินชื่ออะไรไม่รู้นะผมนะ ไม่รู้อะไรสักอย่างนะอันนี้ก็มาจากดูบี้เหมือนกันนะ อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้มันเป็นเหมือนคล้ายๆด้วงหนวดนะเรียกด้วงหนวดด้วยกันนะ <laughs> นะ แล้วนี่ก็ไอ้ตัวทองนะผมนะจากบูวี่ตัวร้ายนะนี่นะก็เท่นะในเรื่องก็เท่นะเก่งด้วยนะผมนะ ไอ้นี่จะเป็นพวกองค์กรอะไรสักอย่างนะที่มันใช้อาวุธดำๆนะผมอะ องค์กรมีหลายตัวที่มันอยู่ในองค์กรอะที่มันแบบยังไงยิงแบบ มีปืนติดกระบอกที่มือนะผมอะนะ ก็มาสุดแล้วผมมาลองเล่นดูนะผมนะ นี่อย่างแรกเราก็กดไปที่ตัวสับก่อนแล้วแตะหน้าจอครั้งหนึ่งนะผมเรียกดวงมานะ ต่อไปก็แตะที่ดวงครับผม แล้วก็แปลงร่างครับผม เป็นไงอย่างจ้าป่ะนะอย่างจ้าป่ะนะมาลองแปลงร่างกันผม แล้วก็ไรเดอร์คลิกเลยครับผมนะ เป็นไงอย่างเท่นะผมนะเราไปเล่นแก้เบื่อกันได้นะครับที่แปลงร่างคาบุโตะนะผมนะนี่จะปากลับไปร่างเดิมก็ได้นะผมนะนี่ อ้าวกลับร่างเดิมเดี๋ยว เอ๊ะมันกลับร่างเดิมยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวปกติมันกลับร่างเดิมได้นะ แต่บางทีมันก็รวนนะ ช่างมันนำไปลองแปลงร่างตัวต่อไปเลยครับผมนะ จะกดอีกครั้งนึงปึ๊บนะต่อไปเป็นการ์ดแท็กนะผมนะ นี่กดเข้าไป กดหนึ่งครั้งเพื่อเรียกด้วงมานะผม แปลงร่างครับผม เดี๋ยวจะลองรีวิวสัก3ตัวให้ดูนะผมนะเดี๋ยวก็พอนะผมวันนี้ก็3นาทีไม่ได้หาอะไรเลยครับผมนะ <laughs> นะ ขออภัยในคำหยาบคายด้วยผมนะนะ ลองกัน ต่อไปก็ปันทุทีกันนะผมนะ <laughs> อย่างไวนะผมนะนะ <laughs> นี่อย่างจ้าบผมนะอย่างจ้าบอ่ะ ต่อไปก็ลองนั่งกันนะผมนะ คืนล่างได้ด้วยผมนะคืนล่างได้ด้วยนะ ก็มีประมาณนี้ปกติมันจะต้องมี pop-up ขึ้นนะผมบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้นนะผมนะไม่รู้เป็นไรนะผมนะ บางทีมันก็ขึ้นนะบางทีมันก็ไม่ขึ้นนะ ต่อไปมาดูสุดท้ายกันนะผมนะไอเดอะบีนะผมนั้นผึ้งน้อยของเรานะผมนะ เรียกกดหนึ่งทีเพื่อเรียกด้วงมานะผมนะผึ้งนะไม่ผึ้งนะ น้องเดอะบีนะผมนะน้องเดอะบีนะน้องผึ้งนะ รอนะผม ถูกไหมนะลืมแล้ว ส่วน The B ก็จะเป็นกดตรงไอ้ตุนสามเหลี่ยมตรงนี้นะผมนั่นเนี่ย กดเลยนะผมนะ ไรเดอร์ติงอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้นะผมนะแล้วมี pop-up เนี่ยนี่ขึ้นนะผมนั่นเนี่ย กดอีกหนึ่งทีก็จะเป็น เนี่ยเป็นการหยุดนะผมนะกดไปที่ตรงนี้นะผมนั่นเนี่ยตรงนี้นะบริเวณนี้นะผมนะ มันก็จะ pop-up นะผมปกติมันจะต้องขึ้นนะบางทีด้วงมันก็ขึ้นนะบางทีมันก็ขึ้นไม่ขึ้นบ้างนะผมนะ ถือไปเล่นแก้ขัดกันได้นะผมบอกใครที่ไม่มีเข็มขัดมาไรเดอร์เล่นนะผมก็ นี่เลยนะเหมือนจริงอยู่นะนะ โอ้ลูกเล่นถือว่าใช้ได้นะผมนะมีหมดทุกกึ่มมีหมดทุกตัวนะ เล่นแก้ขัดไปนะผมนะบางทีผม อยู่ในค่ายผมก็เนี่ยกดอย่างนี้นะเล่นไปบ้าๆบอของผมนะนะ <laughs> แก้เครียดไปนะผมนะ นะกดมันพีกระเท่เหมือนกันนะ คือล่างครับผม มั่ววะเนี่ยคือล่างไงวะเดี๋ยว อย่างงี้ป่ะ ก็เป็นสายโหลดเล่นได้ใน Play Store นะผมนะ ผมไม่ทิ้งลิงก์อะไรให้นะก็ไปพิมพ์เอาใน Play Store เลยนะผมนะถ้าหาใน Play Store ไม่เจอมันโดนลบทิ้งไปแล้วก็ใน Google นะผมไปค้นหาเอามันผมไม่ยากหรอกนะผมนะ ลองไปเล่นกันดูนะผมนะนี่ หรือว่าแก้เบื่อนะผมว่าเวลาเล่นๆนะ ฟังเสียงชัดๆเท่ๆนะผมใครชอบคาบูโตะก็โหลดมาเล่นได้นะผมนะผมก็โหลดมาในเครื่องนานแล้วล่ะนะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะผมบ๊ายบายจริงๆครับผม ไป